สบายดีทักทายสบายดียามเช้านะพี่นะตอนนี้ก็ลุกมาอยู่ที่ เอ่อ เตาไฟพี่น้องมาผิงไฟนะ มองดู มาหนึ่งเข่า หนึ่งเข่ายามเช้าพี่น้อง ผิงไฟไปเลยนะ หนาว คือว่ายามนี้ยามหนาวพี่น้องเอ้ยผิงไฟ ยามเช้านะพี่น้องนะ จะได้สิพาลงไปเลาะเบิ่งโคกหนองนา โคกหนองนาของบ่จิตพี่น้องยามเช้าๆนะพี่น้องนะ นายสิพาลงไปย่างที่ไหนพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนยามเช้าๆนะครับนะ ตอนนี้ก็ยามเช้านะ บรรยากาศอยู่ที่โคกหนองนายามเช้านั่นเองพี่น้อง โคกหนองนาของบ่จิตนะครับนะ อันนี้จะเป็นโคกเนาะ ทางด้านหลุมจะเป็น หนองนะแบบนี้นะ บ่มีแต่นาเลยครับเนาะมีแต่นา แต่มันเป็นบรรยากาศโคกหนองนาโมเดลเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นนานพักเทียมพี่น้อง พาพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศสวนยามเช้าพี่น้องตอนนี้กำลังจะปลูกพี่น้องเอ้ยกำลังจะหาขี้เกียจมาใส่ ได้ขี้เกียจแล้วก็ได้ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ปลูกพี่น้องมันมาขี้เกียจ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ก็เป็นสวนเป็นน้องพี่น้องบรรยากาศน้องยามเช้าพี่น้อง น้องอ่าน้องนาของบาจิตเองเนาะ บรรยากาศโคกหนองนายามเช้าเช้าพี่น้อง เพื่อเรายังแดดตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง มาพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเช้าพี่น้องนะ พาพี่น้องเลาะพี่น้องนะตอนนี้ก็แถวๆนี่ก็ธรรมดามันยังยังหกอยู่เนาะ ธรรมดาเพิ่นกำลังสิเสีย เสียนั่นก็ แปลนไปได้ทันทีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังหกอยู่เนาะ ยังหกอยู่ตอนนี้ จะได้ก็แปลนดอก เลาะเรื่อยๆเลาะเรื่อยๆพี่น้อง ชมสวนโคกหนองนายามเช้าพี่น้อง โคกหนองนาโมเดล นี่บ่พี่น้อง นี่ก็นี่ก็จะปลูกแล้วพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าเช้า ตอนนั้นอ้ายเพิ่นกำลังปลูกผักสลัดพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักบัวพี่น้องกำลังแตก กำลังแตกนะ พี่น้องกำลังแตก อ้ายเพิ่นปลูกผักสลัดอ้ายเพิ่น อ้ายคนดุเพิ่นอ้ายเพิ่น มาพี่น้องผักสลัด ยามเช้าเพิ่นกำลังปลูกผักสลัดนะพี่เพิ่น นะพี่น้อง นี่ผักสลัดของอ้าย ไอ้หนูแดง <laughs> นะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเช้านานพักนานหญ้านะ บรรยากาศโคกหนองนาตอนนี้ช่วงนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องเป็นกำลังช่วง อ่าเริ่มต้นในการปลูกผักสวนครัวนะพี่น้องเนาะ ในช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูแล้งนั่นเองพี่น้อง อยู่ที่บ้านของหมอจิตเนาะ นี่ก็เป็นคลิป ยามเช้าๆพี่น้องคลิปทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆมาฝากพี่น้องทางช่อง YouTube คือเก่าคือเดิมพี่น้อง จะได้ก็ขอมกขอบใจพี่น้อง ในการติดตามรับชมคลิปคลิปนี้นะครับเนาะ เห็นไหมพี่น้อง พาเลาะสวนยามเช้า <laughs> หลังจากตื่นนอนมาพี่น้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็มาเลาะสวน ตัวจะเป็นสายพี่น้องหดง่ายๆพี่น้องหดสายสีฟ้าๆหดสายน้ำเนาะ ดึงหดโลดนะพี่น้องเนาะหดง่ายๆเนาะ ไม่ต้องใส่บัวพี่น้องไม่ต้องใส่ฝักบัวมีแต่ใส่สาย อ่าท่อน้ำโลดพี่น้อง ท่อดึงมา ต่อใส่ได้ซีดเลย สบายสบายใช่ไหม สำหรับวันนี้สิได้จบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปทักทายสวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย